มาชมอีกคันครับ รถแห่ซากุระ สวัสดีครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ขออนุญาตเยี่ยมชมเลยนะครับ ครับ โอ้ ระบบ โอ้ ระบบเป็นของเอกซาวด์เลยนะครับ โอ้ ครับ ไอ้พวกมิกพวกหยังเอาไว้ในรถบ่ครับ โอ้ ใช่ครับ ขออนุญาตเบิ่งแหน่ครับอาจารย์ โอ้ คือหม่องสี่ประตูนี่ เอาไว้ชุดมิกเลยเนาะครับ
แม่นครับ
โอ้
ให้มันถืกแอร์ได้จักหน่อย
บ้านมันก็ถืกแอร์ถืกหยังเนาะครับ
แม่นครับผม
คือระบบตู้
เสียดายตู้หน้าหมุนบ่ได้
หมุนบ่ได้บ่ครับ
แม่นครับ บ่ได้เฮ็ดครับผม
ตัวนี้ต่ออู่ไหนครับ
บ่เว้าถึงนะครับ
บ่ครับ
แม่นครับ เพราะว่าอู่เดียวแหละครับ ขอนแก่น
ครับ โอ้ คือตอนนี้หมุนได้แต่ทางหลังเนาะครับ
แม่นครับ หมุนได้ข้างหลังครับ
สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ไอ้เวทีเฮาก็เอามาเองบ่ครับอาจารย์ หรือของเพิ่น ของ โอ้ ของอาจารย์เลยเนาะครับ
แม่นครับ
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งตู้ข้างหน้าครับ โอ้ มีไฟสวยงามเนาะครับอาจารย์ ตู้ก็เป็นของเอกซาวด์เลยบ่ครับ
แม่นครับ ระบบอาจารย์เอกจัดให้เบิดเลยครับ กลางสามทาง
กลางสามทาง
แม่นครับ
ครับ
เล่นสี่ครับ เล่น
ครับ
สี่ทาง
คือระบบเสียงคืออาจารย์เอกวางมาเลย
อาจารย์จัดให้เลยครับ
ครับ รถแห่ซากุระครับ อาจารย์อยู่ไสเนาะครับนี่
อยู่คำเขื่อนแก้วเลยครับ
อยู่คำเขื่อนแก้วบ่ครับ
แม่นครับ
อยู่ในอำเภอเลยบ่ครับ
อยู่บ้านเหล่าฝายครับ
โอ้ บ้านเหล่าฝายครับ สุดยอดเลยครับ รองรับเล่นสดบ่ครับ หรือว่าเฉพาะอิเล็กโทรน
มันเล่นสดได้ครับ แต่ว่ามันพื้นที่บ่ได้ ผมก็เลยเล่นเป็นอิเล็กโทรนแทน
เพราะว่าของเฮารถสี่ประตูเนาะครับ อิเล็กโทรนแฮงสำบายครับอาจารย์
แม่นครับ
แม่นครับ สำบายมาก โอ้ ตอนนี้คันนี้ก็
ของแท้ครับ
ดี
ทีมงานเดียวกัน
ดีแต่ว่าคันนี้หันตู้หน้าได้ ถ้าหันตู้หน้าบ่ได้นี่ โอ้ย ที่ทางนี้แฮงเรียบร้อย อาจารย์เอก โอ้ อาจารย์เอก สุดยอดครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับอาจารย์ นี่ครับ เบอร์โทรติดต่องานเพิ่นกับเบอร์นี้เลยนะครับ เฟซบุ๊กอีหยังครับอาจารย์
เฟซบุ๊กรถแห่ซากุระมิวสิกครับผม
โอ้ รถแห่ซากุระมิวสิกเลยครับ มีการมีงานติดต่อเพิ่นได้ครับ
ฝากด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ